สุขสบายดีพี่น้องสบายดียามเที่ยงเที่ยง สบายดี FC ทุกคนที่เขามาเบิ่งมาส้มส่องป้าเม้าเด้อ บ่ว่าจะอยู่ต่างประเทศหรืออยู่ลาวหรือว่าอยู่ไทยก็ดี คลิปนี้จะนำเสนอพี่น้อง เอิ้นพี่น้องข้างๆเฮือนนี่แหละมาเอา ผักบัวไปกินสมผักบัวไปกินเนาะ เอาทักทายสบายดีอัน FC เนี่ยเฮ้ย
สบายดีพี่น้อง
เอิ้นเพิ่นมาเอาเองป้าเม้างานหยุ่งบ่ได้นำส่งได้วะ สิกินซำได้กับแบ่งเอาหลดเนาะ เอาไปให้สาวกรนำ มื้อเช้านี่เอิ้นลูกไผ่ยายโทมาเอา ไปหากินเลยหาปลาเลย
เขามาเอาอยู่ป่ะ
บ่มาเอาลืมเลยพาเอาไปหาปลา แบ่งไปให้สาวแพงเสานี่ละก็สาวหลังเนาะ
เป็นไปหาน้ำใหม่มาจากอันดาแต่ไป
ฮะ
หาน้ำใหม่
เอายังมีอยู่ติเฮ้ย
หนอนมีไฟใหม่มันเลย
เออ ได้พอแกงอยู่
นี่แหละหนอหนึ่ง
ได้พอแกงอยู่
แกไม่พันไปกินสับ ลูกชายจังพาลุงเฮนไป
ไปใส่
ไปแท้หัวมาบวช
โอ้ ว่าเอาให้หัวอะไรไผสิเอาบวช
เพิ่นนั่นแล้วจะบวชเอง
เออ อยากบวชบ่
มาบวชมึงชิกนะมึงตาโลดให้อีตูน กูบ่ชิกดอกมึงสิตายข้าวขาเรืองมึง
<laughs>
ชิกแล้วสิยาบ่กินเหล้า
สาวตุ่นบ่ได้เอาบ่
จักแล้ว
เออ มีแต่นางกรให้มาเอา เอาสัมพอกินเลยเพราะมันเอาไว้ให้แม่เด่นนำ เอาไว้ให้ลูกไผ่ยายโทนำ
เพิ่นนั้นอยากบวชมันจะบวชนำแม่กูเพิ่นน่ะ น้ำมันจะเอาอยู่บนห้วยน้ำ
เอาหน่อยๆมันจังนัว โอ้ยปากมันกังผึ่งออกจบเจือเนี่ยกว่า <laughs> จะเป็นสะอาด
สร้างสร้างสร้างบ่เฮียสร้างบ่เฮีย
ชิบสร้างปะโทเคยเห็นนะ
บ่เฮียบ่เฮีย ยังบ่เคยนะเออบ่จัก
คันผู้ได้หมากเข้มกะสิจ้างหักเองว่าพอดีซ้ำ นางกรอยู่จักคนเฮือนนางกร
บ่ครอบครัวมัน
เออสี่คนพอ คือบ่เห็นเด็กน้อยถ้าใส่หม้อย
มันเหมือนอยู่บ้านไม้ป่าง
เออไปไปมามา เออ
มันบ่อยู่เฮือนได้
โอ้ค่ำแล้วเข้ามาบ่
บ่มานะ
นี่อยู่แต่กับผัวนะสะ เออ
เมื่อคืนนี่มานี่ก็เถียงกัน ด่ากัน
<laughs> ตามภาษา เออ ลูกพ่อ
ด่ากัน
<laughs> ผักนะยายอ้วนเอาใหายมาบ่แพงเอาใหายมา มาให้ป้าเม้าคั่นว่าซั่นป้าเม้าคั่นแซ่บแล้วก็ให้แบ่งให้พี่น้องกิน แบ่งให้อัน
แกเจ้าตื่นก็จะได้นั่งประจำมา
เอาไว้ให้แม่เด่นมันยังบ่หลายเอาไปแบ่งกันนั่นแหละ
ไหนกัน
ถือเมื่อแล้วก็แบ่งกันกันเขาสิกินกันกินบ่เปลืองมันได้ดอก ไป
เอฟแอล
นี่สิไว้ให้อัน ยายโทเนาะอันนี้ ที่เหลือนี่ ว่าสิแบ่งไปให้อาจารย์ขีดน้ำแต่เอาเข้าตู้เย็นไว้แล้ว ตัวสีอันไว้ให้อาจารย์ขีด ฮะ
จานคิดอยู่เลย
จักเพิ่นไปใส่เมื่อวานนี่มาแหว่อยู่วานนี่ มาแหว่อยู่หักบ่ได้ถ่ายคลิปเพิ่นมาตั้งแต่อัน ขายปลาซื้อปลากับหลาน ฮะ โอ้ยตายหลอนไปฮอดผุดจังมาขอบใจเฮ้ย จะแม่นซาเด้ ไปฮอดทางจังขอบใจเด้อเฮ้ยว่าซัน เออห่อขนมบ่ไปเบิ่งก่อน พอดีไฟดับพี่น้องสิถือโอกาสพาพี่น้องไปเบิ่งอันสาวตูนห่อขนมกันเด้อ ป้ามาฮอด
อ้าวมีแต่ปิ่นก้นสบายดีพี่น้อง
มาฮอด มาฮอดพอนอนอยู่เมื่อย
เออ ห่อขนม
กินยานางเอ้ยกินยาเลย
เจ้ากินยา
ยาแก้แพ้2 เม็ดยานั่น 2 เม็ดโลลังว่าให้เจ้านอนพักผ่อนเด้อปะเด้อเจ้าอย่าหลบเด้อเจ้าอย่าไปเด้อ
โอ้ยสัมพอ เออนอนนอนคันยานะ
ให้เจ้านอนพักผ่อนมันว่า
ยาแก้แพ้นะ
เจ้าอย่าไปกินหลายปานนั้นมันว่า นักตูนเพราะว่าให้กิน2 เม็ด
เม็ดเดียว
คอยซอด
2 เม็ดเจ้ามื่นตาบ่ขึ้นดอก
คอยสั่งซองรถนะ
ป้า
นักหลังมันว่านอนเด้อปะเด้อนอนเด้อมันว่า
ข่อยเอาน้ำซาวหลังมากินน่ะข่อยนอนเบิดมื้อเบิดเว้น
คอยเว้นนอนเสือ
ช่วง
คอยพาดแต่ละซอง
คืนนี้ก็ 2 เม็ดเพิ่นให้กินมื้อเช้านี้ก็2 เม็ด
เอื้อยบ่สำบายนั่น สิว่า
เป็นหวัดเป็นหวัดแล้วกินยา
นอน เอาน้ำซาวหลังมากินอ้าวเบิ่งขนมพี่น้อง เจ้า
ขนมโบราณบ่
แม่นอุ้ยเอาใบจานห่อ
มันบ่มีตองกล้วยเลย
โอ้ไปต้องอึด
ตองอึดแต่ถ้าสิเป้าของแม่จ้าก็รับไปขายแล้วก็บ่งั้น
ห่อใส่ใบตอง จานนี่ก็งามเอื้อยเคยเอามาห่ออยู่แต่กี้
เออเฮาเราห่อกินธรรมดาเฮาว่าบ่ได้ ขายเห็ดขายดอก นั่นแหละเห็ดนั่นเอา
FC อันแนะนำมานะ เวลาห่อขนมมกนะ
เออพาดาปกติคือเก่าแล้วเนาะคุณ
เพิ่นเอาแป้งได้อัน กิ่งน้ำมันนะบ่ได้ติดได้นางบ่ได้ยากท่าใบตองได้
อันนี้ห้าผัดเอาอันนี้เอา
ถ้าใบตองน่ะบ่แล้วเวลาเฮานึ่งแล้วมันเยิ้มออกมาในใบตอง
นั่นน่ะบ่
เออบัดกิ่งแป้งน่ะบ่ได้เยิ้มได้แห้งเขาเลย
นี่แหละแป้งนะเทิงน่ะ
บ่แม่นนี่แป้งที่เฮาห่อนี่ เวลาเฮาอันห่อเลย เฮาบายน้ำมันน่ะเด้นาง
นั่นน่ะบ่
แม่น
เอาบ่ได้เฮ็ดแล้ว
บ่ให้อะไรเฮ็ดอัน ลองเบิ่งห้วยแล้วว่าจับเวลาสิแกะกินจับดีๆเด้อแล้วว่ามันกิ่งออกแต่ใบตองกินบ่ทันได้ว่าจ้ะ
เออ ตองก็โอ้ยน้อยก็น้อยก็ดอกก็เดียว
โอ้ยจนบ่ฮู้
โอ้โหก็ยามันก็ใหญ่
ใบตองน้อยน่ะ
ที่ไม่ได้
ป้าเม้าเคยห่อขนมอัน บะจ่างหั่นเด้จะคือมันเป็นใบไผ่นะห่อ ห่ออากับอาม่าในเฮือนน่ะห่อเป็นแต่เฮาก็อาม่า
ข้าวอันนิวเจ้าเอาอันห่อสมให้บ่ เจ้าเอาห่อสมเอาสมผักให้นะ
สมผัก บ่เอา
บ่เอาแล้วบัดนี้นะ
มีอยู่ว่าซั่นอยู่เฮือน
เออบัดนี้มาแล้วก็พอแล้ว คือบ่เอานิว บ่ แน่บ่ประเทศได้บัดนี้ครับอีเอ็นดูบ่ได้ แม่มึงน่ะมักกินแต่เนื้อปลาเปล่าอีเด้ปลาน้อยปลาเปล่าอีเด้ เฮ็ดได้กับปลาน้อยกับ
คือบ่ไปเอาจ้ะ
บ่ไปเขาบ่ไป บาดนี้กันไผเอายังให้แล้วมึงเอาเด้อบาดนี้ยังก็แม่นเอา แม่ใหญ่เอาเงินให้ปากเฮาจะเอาปลาน้อยเฮาจะเอายังก็จะเอาแม่ใหญ่เด้เงินให้เฮาบ่เอานานกูบอกคนนึงนี่ เฮาลืมปลาน้อยเฮาลืมเฮาลืม
บ่เอามีอยู่พักนะย่าเอาให้เฮาว่า
จะมีนะใจเด้
เฮือนเฮานั่นย่าเอาให้เลยก็แล้วก็บ่มีคนคอยกินเฮาว่า
บัดมาแล้ว หายเมื่อวาน
ฮะ
หายอยากหายป้า
คือบ่ไปเอาซะ
จักแล้วก็ป้าบ่
ย่านป้านั่นบอกแม่
โอ้
เอาเด้อป้า
คือบ่ไปเอา
ป้าที่เขาสิเอาโลดเอาหยังให้เขาสิเอาโลดอย่าเว้าเด้อป้าหน่อยเด้ออย่าเว้าเด้อแม่จะหา เอา
บ่ให้นะแม่นะบอก บ่ให้บอกว่าป้าอันเมานะเอาหยังให้
อืม
เอาหยังให้อะไรสิให้ มันบ่อยากอัน มันบ่อยากเอาได้ แบบนี้ เอาเกิดปัญหาไปทางไหน
นั่นเด็ก
เล่มทองถือเมื่อไหวและสมพัก
เมื่อแล้วทำไมมัน
แดดเนาะอากาศแดดแห้งมัน
กินข้าวมันทันสุก มันชุกเลยสิชุกเลยซึ่งหนึ่ง
เสียดายไฟดับ
ถ้าแน่หมาปิ้งกับงานกระดอกกระเดีย
ใส่
นั่นเด้น่ะตัวมัน
ป้าเป็นโงนอยู่สลิงปิง
หายเศร้าน่ะกะบักหลาย
ก้อยแจ่วหวานเนาะคันแม่นอยากสมป้าเป็นโงนอยู่ เนี่ยพี่น้องหมากสลิงปิง ดกดกคันแม่นอยากสมเนาะ ป้าเป็นปุ่มเป็นปุ่มอยู่ โอ้ยน้ำลายแตก ต้องไปกินกับสาวหลังตูน เพิ่นยังบ่อยากบ่ มื้อน่ะจานขีดโทน้ำเฮา โทบ่โทยังโทอยากอันชวนให้ไปเล่นน้ำให้ไปกินหมัน ไปกินสมหมักม่วงว่าซั่น กินอยู่เฮือนเพิ่น เฮาว่าใส่แต่หัวมีแต่ให้หมู่ไปหาบ่มีหูจักมาว่ะ หัวเฮาว่าแล้วก็หัว สะออนได้เป็นปุ่มเป็นปุ่มอยู่ หมากสลิงปิง หมากมันคล้ายๆหมากมาดันหักบ่แม่นมาดัน ตัวซุกแล้วก็มีเด้อเอามาสู่กินว่าสั่น ย่อมาเบิดซึ่งมันโพดมันโพได้
มุนรถ
เอายัง
สาวตูนเอามาซีมเบิ่งว่าสั่นแซ่บปานใด
มุนรถนะชงเลย
เดือน 4นี่มันสิฮ้อนอากาศ
มุนรถผ่านบ่
ท่านจะใส่บัว
เป็นไงได้เฮ้ยแซ่บอยู่
มุนรถกับมุนรถนี่แม่มันตัวไปจัง
กินขนมมกน้ำกันเด้อพี่น้อง
แซ่บเด้อพี่น้อง
แซ่บเด้อ
ขาวๆอย่างเงี้ยตัวอย่าง
แซ่บแซ่บแซ่บ
ขายเนี่ยได้บัดนี้ขาย
เอาบ่ได้ขายแล้วกิน
เห็ดกิน มันจะแม่นดู
บ่ได้ขาย บ่ขายบ่คำแหละนะคนนี้อยาก
เออแม่อยากละเห็ดกิน
เต้งจะเอา
นั่งก่อน
ตองจานนี่
เออสาวก่อนฮะ
เต้งก็จะเอาหามังหำอยู่
โอ้มกบากใหญ่บักใหญ่
หมกหน่อยมันก็บ่อิ่มกินน้ำมันจะแซ่บ
เฮาเห็ดกระปั้นกระปั้นเฮาเห็ด
ใช่แล้ว
จะเอาหามังหำอยู่หำอยาก
กินแล้ว
แซ่บอยู่แหลมทอง
ขายหักบ่ปาก จะขายหยัง
เอาคลิปนี้กันยาวเลยเนาะพี่น้องเนาะป้าเมาสิเอาไปกินสองหมก
ก็จะเอาไว้คอยจะหาเจ้าหาหมกเจ้าคือซะหน่อยนะ
เอาสำนี่แหละ ขอบใจเด้อสาวตูนขนมเพิ่นก็ได้ ใบจานห่อธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์
จะเอาไปดมกินบ่ โอ้
<laughs> เอาไปดมกินบ่ฉันให้อีก
เอายัง
คือเสียหายหลายแท้
ว่าหลายกินกว่า
คลิปนี้กันยาวเลยเนาะพี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ส่องป้าเม้าในเด้อ พอกันคลิปนะสำบายดีสำบายดี
อิ่มแล้ว